สวัสดีครับวันนี้อยู่ครับ Royal Casino ส่วนของใครที่ยังไม่เคยใส่โค้ดก็เข้ามาในส่วนของกิจกรรมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยโค้ด PMC1254878 นะครับ ตัวนี้ก็จะได้รับ 100,000 ชิป แล้วก็เป็นตัวแทนระดับ 1 ต่อจากผมนะครับ ถ้าใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็มากรอกอย่าลืมกรอกตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะมีให้ใส่พวก ผูกเบอร์นะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลอะไรของเราแล้วก็ใส่ไปนะครับ ก็จะได้รับชิป 10,000 ชิปนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Royal Casino นะครับตอนนี้ผมขึ้นมาเป็น V11 เป็นที่เรียบร้อยนะ ใช้เวลาปั๊ม VIP 1 เดือนนะครับ ถึงจะได้นะ ตอนนี้ขึ้นมา 0.82% นะครับ เดี๋ยวดูก่อน ขึ้น VIP ครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ 3,600 นะครับ อันนี้ผมขึ้น 0.80 ไป 0.82% เนี่ย ก็จะเป็น 30 บาทนะ เฉลี่ย 1% เท่ากับ 36 บาทนะครับ 0.01% เท่ากับ 36 สตางค์นะ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของการขายชิปนะครับ ช่วงนี้ผมก็เล่นไปเรื่อยนะ แล้วก็ขายนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ หลังจากที่ผมไม่ได้ขายมาพักใหญ่ๆนะ เดือนกุมภาพันธ์คือผมไม่ได้ขายเลยนะครับ ตั้งแต่ 15 กุมภาพันธ์ ตอนนี้ เดือนมีนาคมผมก็เล่นไปแล้วผมก็ขายนะ ถึง 1M ถึง 2M เนี่ยผมก็ขายนะครับมาดูในส่วนของตัวนี้ วันที่ 7 นะครับ ผมก็ขายไป 3M ส่วนวันที่ 8 ก็ขายไป 1M นะครับ วันที่ 9 ขายอีก 2M วันที่ 10 ขายอีก 1M นะครับ และก็วันนี้ ขายไปอีก 2M นะครับ รวมเป็น 9M นะ ผมก็เล่น เล่นปุ๊บผมก็ขายเลยนะ คือเรากะว่า เหมือนเราชิปเราเพิ่มอ่ะเราก็ ขายไว้ก่อนนะครับ ที่เหลือเอาไว้เล่น เดี๋ยวผม แสดงบัตรเลยดีกว่านะ อันนี้ปกติผมจะเอาไว้ท้ายคลิปนะครับ ใครโชคดีก็รับไปนะครับ50 ทูนะครับ ดูชัดนะ โอเค ทีนี้ผมไปดูในส่วนของมหาศึกชิมบัลลังก์นะครับ ที่ผมเล่นปกติเลยนะ ตอนนี้ผมก็ห้องที่ผมเล่นหลักๆก็คือห้องรองนะครับ ห้องที่มี 200,000 ชิปขึ้นไป ในส่วนของการวางตัวช่วงนี้ผมไม่ได้เติมไว้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรตัวมังกรนะ เดี๋ยวขอวางตัวที่มุมสวยๆก่อน โหมุมสวยๆเขาแย่งหมดเลย เดี๋ยวหาห้องดีๆก่อน ส่วนใหญ่มันจะวกเวียนอยู่ 3-4 ห้องอ่ะ มันไม่ค่อยเปลี่ยนให้นะแต่ผมวางนี้แล้วก่อน นี่ครับผมก็จะวางประมาณนี้นะ โอเค วางไปก่อนแล้วกัน เริ่มจาก bet 50ก่อนครับ ปกติผมจะวางตรงนี้แล้วก็ส่วนตัวนี้มาวางตรงหมาตัวนี้นะครับ เนี่ยผมก็ปั๊มไปเรื่อยนะในส่วนของตัวนี้ แต่ก่อนเนี่ยผมก็ใช้แต่มังกรนะ แต่ว่าเรามาใช้ปกติก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ถ้าใช้มังกรเนี่ยถ้ามันยิงคูณ4ถือว่าคุ้มนะ ถ้ามันยิงตัวบวกที่ บางทีเราได้เยอะๆกดไปก่อน ปึ๊บ อันนี้เราบวกไปสัก 100,000 M เอ้ยไม่ใช่ 100,000 M 100,000 ชิปนะครับ แล้วก็ค่อยปรับ bet เป็น 100 นะ สำหรับผมนะครับ คือถ้าผมขาดทุนไปประมาณ 200,000 ชิปเนี่ยผมก็ พักก่อนหรือว่าเปลี่ยนห้องนะครับ ไม่งั้นเราจะขาดทุนไปเรื่อย หรือถ้าเราบวกปุ๊บ เราบวกในยอดที่เราที่จะต้องการแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งล็อกตรงนี้ไว้ ถ้ามันขาดทุนจนเหลือเท่าไหร่เนี่ย สมมุติเราได้กำไร 200,000 ชิป เราให้มันเหลือสัก อย่างน้อยให้มันเหลือแค่ได้กำไร 100,000 ชิป แล้วก็ให้มันหยุดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนห้องไปอย่างนี้ดีกว่านะ ไม่งั้นมันจะหมดนะครับ ในส่วนของเกมตัวนี้ ส่วนตัวนี้ถ้าเราเบ็ด50นะครับ เปอร์เซ็นต์มันก็จะใช้เวลาสักระยะนะ ถึงจะขึ้นเป็น เปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเป็น 100 มันก็ขึ้นมาเร็วหน่อย ส่วนใหญ่ผมจะเป็น bet ละ 200 นะครับ ถ้าผมปรับสูงสุดนะ มันก็จะขึ้นมา 0.04% นะครับ ไม่ก็ 0.03% นะ ขึ้นมาทีนึงก็ ลดไป 1 บาท ไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้บวกขึ้นมา 20,000 ละ ในส่วนของอีกวิธีหนึ่งถ้าเป็นตัวที่ เขาเรียกว่าอะไร ตัวม้าน้ำแข็งมาแล้วก็กดตัวนี้นะครับ ออโต้เนี่ยเราก็กดให้มาหยุดก่อนแล้วก็กดยิงนะ เนี่ยเดี๋ยวผมรอนี่ก่อน เพราะบางทีเราล็อกไปถ้ามันไม่ตายมันก็ผ่านตัวอื่นไปเรื่อยมันก็สลับตัวยิงนะ ส่วนใหญ่ผมก็จะล็อกเป็นแบบนี้เนี่ย นะครับมันก็ยิงไปอยู่ พอมาผ่านตัวนี้ปุ๊บผมก็สลับหยุดก่อนแล้วก็ให้มันยิงใหม่ จนกว่ามันจะยิงตัวน้ำแข็งนะครับ ให้มันเปลี่ยนเป้าหมายไปเรื่อยก่อน บางทีมันยิงครั้งเดียวมันก็ตายนะ ถ้ามันหมุนรอบไปเกินครึ่งเนี่ยเราก็ล็อกก่อนนะ เราล็อกก็ได้นะครับ ล็อกอันนี้โหไม่โดนมันนี่หว่า ปึ๊บ ล็อกไว้ก่อนเพราะว่าตัวในมุมนี้เราไม่มีนะ ถ้ามันเกินครึ่งเราค่อยล็อกนะครับแต่ถ้าช่วงแรกๆเนี่ย บางทีมันตายง่ายก็ตายง่ายนะบางรอบมันก็ไม่ตาย เนี่ย มันยังหมุนมาอีกรอบนึงอยู่นะ ไปตายฝั่งนี้ก่อนนะครับ เราก็ขึ้นไปเรื่อย ดูไปสักระยะก็ยังไม่ขึ้นอยู่ ในส่วนของการล็อกตัวนะครับ ผมก็ เน้นอยู่นี่นะ 4 ตัวเป็นหลักนะครับ ตัวไอ้38 เท่าเนี่ยผมไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็ยังสุ่มนะ มันไม่ใช่ว่าจะได้ 38 เท่าเลยนะครับ ในส่วนของตัวเลขพวกนี้ก็ยังโอเคอยู่ 18 ถึง 22 เท่าเนี่ย อย่างน้อยมันก็ได้ 18 18 เท่าขึ้นไปนะ ส่วนตัวนี้ขั้นต่ำมันก็ 16 เท่านะครับ คือมันจะระเบิดตัวข้างๆ ถ้ามันระเบิดไอ้พวกตัวแดงๆอะไรพวกนี้เราก็จะได้คุ้มนะ หรือมันระเบิดพวกบอลลูนอะไรพวกนี้เราก็จะได้คุ้มนะครับ แล้วก็ตัวระเบิดเนี่ยมันก็จะสุ่มโยนระเบิดไป 3 ครั้งนะครับ ก็จะประมาณนี้ ระเบิดละ ผมก็จะเล่นประมาณนี้ ดูนี้ไปเรื่อยนะครับ ก็เท่าที่ผมเล่นดูตอนที่ผม V10 นะครับ ตอนนั้นผมยัง 35% นะครับ จนมาขึ้นจนมา V11 เนี่ย ก็ใช้เวลา เกือบ 4 อาทิตย์นะ ประมาณ 26 วัน 27 วันนี่แหละ ประมาณนี้นะครับ ก็ขึ้นมารวมก็ 65% นะ เท่าที่เล่น แล้วก็ผมเติมไอ้เนี่ยไป 2 รอบนะ เติมไป 90 บาท 2 รอบ ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 90 บาทเนี่ย 3.60% นะครับ เติม 90 บาทก็เป็น 7.20% นะ เฉลี่ยผมก็เล่นอยู่ประมาณที่ 58% นะ เท่าที่ผมเล่นเอง ส่วนใหญ่ก็ปล่อยให้มันยิงเองนะครับ แต่ถ้าผมเฝ้าเนี่ย ผมก็จะปรับเป็ด 200 แต่ถ้าผมจะนอน ผมจะตั้งไว้ที่ 50 นะครับ แล้วก็ ล็อกไอ้พวกนี้ไว้ ให้ชิปเราไม่เกินนี้นะครับ ไม่งั้นตื่นมาชิปหายหมดงานเข้าเลยนะ ตอนนี้ชิปยังไม่ถึง 100,000 ชิปนะครับ ผมก็จะยังไม่ปรับเบ็ด บางทีเราปรับปุ๊บ ชิปลดนะครับ บางคนเขาก็เล่นเซียนแล้วนะ ขึ้นมาแป๊บเดียวก็ชิปขึ้นไวแล้วก็หมดไวเช่นกันนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนห้อง บางคนเนี่ยถ้าขึ้นไปถึง 4-5M ผมแนะนำว่า ให้หยุดแล้วก็ไปขายก่อนสัก 3M นะ แล้วค่อยมาเล่นต่อนะครับ อย่างน้อยเราเอากำไรไว้ก่อนชัวร์ๆไว้ก่อนนะ ดีกว่าไปเล่นจนหมดนะครับ สำหรับเกมนี้ผมว่าถ้าโลภเนี่ยไม่ได้เลย คือช่วงหนึ่งผมเล่นที่ผมไม่ได้ขายเดือนกุมภาพันธ์ก็คือ เล่นไปถึง 4-5M แล้วก็ปรับเป็นเบ็ด 1,000 ไง แป๊บเดียวหายนะครับ เห็นคนอื่นได้ไป 9M 10M เงี้ย พอเราเอาบ้างโอ้โห หายครับ สำหรับเกมนี้บอกไว้ก่อน แต่นี้ ไม่ได้มุมที่ผมต้องการนะ อีกตัวหนึ่งมันไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย มันไม่ได้อยู่ครบทุกมุมนะครับ ตัวระเบิดเราได้อยู่ เดี๋ยวผมปรับตัว มันยังไม่ยิงให้นะแล้วก็กดหยุดกดยิงโอเคมันยิงให้ละ อย่างน้อยตัวธนูก็ยิงนะครับ โอเคยิงให้อยู่ เราได้ไหมเนี่ย เราไม่ได้นะไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับในส่วนของมหาศึกชิงบัลลังก์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ผมเล่นตอนนี้บวกไป 50,000 ชิปละ โอเควันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ